น้องเบลว่า น้องบาสน้องแอนจี้ โอ้โหมาปริ้นไปเลยครับ ฝากไปด้วยครับเจ้าของเสียงเพลง สอนพระรามครับพี่น้อง ตอนนี้เลย5 ล้านวิวไปแล้ว เจ้าของเพลงประกอบละครเรื่อง ริเกหมอรำละครจบไปแล้วพี่น้องก็สามารถ ติดตามชมย้อนหลังกันได้นะครับพี่น้อง
มานั่งใกล้ๆนี่
เพลงสอนรามรับบทเป็นราชบุตรสอนสิงห์
แต่
ราชบุตรของพระองค์ท่านเทพรังสรรค์สมมติว่าตอนนี้พระองค์เสด็จประพาสป่าอยู่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แต่งตัวงี้เข้าหอประชุมสิริกิติ์เหรอ
มันเป็นแฟชั่นของกู
ผม ขอ กราบ งามงาม จากสอนราม เหมือนลูกหลาน ไหว้พี่น้องไหว้เจ้าของงาน สอนรามนานๆจะมาเล่น แสดงดีโปรดชมด้วย นึกว่าช่วย ให้ผมดี ถ้าหากแสดง เต็มที่ ก็ช่วยชี้ ให้เห็น ถือว่าเป็นบุญ ให้หนุนตัก หวังเป็นที่พัก ร่มเย็น
ภูมิใจพี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกอีกสักครั้ง
น่ารักมากๆเลยอ่ะ
โอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณ
กำลังใจมากมาย
หน้าปากปลื้มใจคนดูหนาแน่นมากเลย
เอาน้องแบงค์รับรางวัลด้วยแบงค์รับรางวัลด้วย
รับรางวัลก่อนหัวหน้า โอ้โหนู่นมีป้ายไฟด้วยไหมน่ะนู่นเบลเห็นไหมนู่น
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ต้องชูไม่ต้องชูไอ้เต๋ายังไม่ถึง
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ตื่น
นี่วนหาที่จอดรถซะลืมก่อนไปแล้วกูอะ
อ่ะร้องสักหนึ่งก่อน
อะไรนะ
ร้องสักหนึ่งก่อน
ลองก่อน
อ่ะร้องก่อนหน่อย
สวัสดีท่านที่มาดู แกไม่มีบ้านอยู่หรือยังไง
คุณนิลุยนะครับ ขอบคุณครับ
มานั่งมองฉันกันทำไม ให้สุขวิไลเลิงล่า แม้มานั่งกันเป็นแถวแถวแม่กินข้าวกันมาแล้วหรือยัง คนดูที่นี่สวยจังกินข้าวมาหรือยังแม่จ๋า หากยังไม่ได้กินกลับบ้านไปกินก่อนก็ได้ลิเกเลิกมาไหลแกค่อยมา
เอาน้องเบลรับรางวัลด้วยน้องเบล
รับรางวัลรับรางวัลทางด้านไหนคะเอาทางด้านนู้นรับรางวัลนะคะ
ครับ
น้องแบงค์รับรางวัลด้านนี้ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ไอ้เปียก
ขอบคุณนะครับ
เพคะ
สรุปชื่อเปียกใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อแองจี้เปียกเปิกที่ไหนกันล่ะ
ครับ
ไม่ร้องกรสักหน่อยล่ะ
โอ้ยหม่อมฉันน่ะระดับหม่อมฉันนี่ต้องแหล่
ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวจะแหล่อวยพร
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้ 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 โอ้โอ้
นี่ไปรับรางวัลดีกว่าไป ไปรับรางวัลเถอะไป
ไป
ไปรับรางวัลก่อนไป
นี่กูถามจริงแต่งงี้เขาให้มึงเข้าฮอได้ไงเนี่ย นุ่นรับตังค์ก่อนไป
รูปร่างไม่น่าผ่านเซ็นเซอร์เข้ามาได้
วิแรงฝ่าบาทแองจี้ก็คนนะเพคะ
นี่คุณสอนราม
คุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เราก็ออกมาประพาสป่ากับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้วันที่ 3แล้วแต่ว่าเสด็จพี่น่ะเขาขอเสด็จพ่อมาประพาสป่าเป็นเวลา7วัน
คุณเจ้าค่ะ วันที่ 3
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า พระพี่นางอรัญญาจะสามารถเปลี่ยนใจให้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ยอมรับรักผู้หญิงได้
ตอนแรกองค์สุภสิทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้แมนๆอย่างเรากระตุ้งกระติ้ง
ก็ใช่นะสิ
แต่อรัญญาเปลี่ยนให้เขาเป็นผู้ชายเต็มตัวได้นี่เก่งมากนะพระเจ้าค่ะ
นึกถึงครั้งก่อนที่เจออรัญญาครั้งแรก
บ้านรับ
เราเน่ะ
น้องแบงค์ด้วยครับ
ตกหลุมรักอรัญญาตั้งแต่แรกพบเลย
ขอรามรับรางวัลด้วยครับ
แต่สุดท้ายแล้ว ก็ต้องตัดใจ ยอมให้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้ครองคู่กับอรัญญาเพราะว่าเราเชื่อว่าเขาทั้งสองคนน่ะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ
เขาเกิดมาเป็นคู่กันฟาบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อะไรเนี่ยลูกหนูเอาอะไรมาให้แม่เนี่ยลูก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไรอีกคะลูก
ขอบคุณป้านุชนะครับ
ขอบคุณค่ะพุทธา
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
โอ้
และตอนนี้นะ
มะขามป้อมขอบคุณนะคะ
เฮ้ย กูถามจริงอะมึงมาเล่นลิเกหรือมึงมาหาของกินวะ
ถ้าเขาซื้อมาให้กูขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้เนี่ย
เบ ล
กูก็ไม่เข้าใจนะลิเกคนอื่นเนี่ยเขาได้กระตังแบงค์ร้อยแบงค์500ส่วนมากนี่กูจะได้ของกินกลับบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็ดีแล้ว และได้มานะไม่เคยแบ่งเพื่อนเลยเอาไปกินบ้านทุกอย่างจริงๆ
เอาน้องแบงค์ด้านนี้ด้วยครับ
เอาของ รับรางวัลก่อน
ครับ ขอเวลาสักครู่
เราจะไปแบ่งคนอื่นทำไมล่ะของเราก็เก็บกลับไปกินบ้านกินของคนอื่นก่อน
เฮ้ยฮะ
พระคู่มั่นของเสด็จพี่สุภสิทธิ์
แสงโสมเดินทางมาถึงแล้วลูกพี่เจ้าอยู่ไหนล่ะเนี่ยฮะ
แล้ว ที่เสด็จพ่อมาหากระหม่อมฉันที่นี่เพราะว่า
พ่อจะกลับไปตามสุภสิทธิ์ไปแต่งงานที่วังหลวงโดยด่วนเลยลูก
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ฮะ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์อยู่แถวนี้แหละพะยะค่ะแต่ว่า ถ้าเกิดว่ารออีกสัก3 วันแล้วค่อยให้เสด็จพี่กลับไปได้ไหมพะยะค่ะ
จะกี่วันก็ไม่ได้แล้วต้องกลับวันนี้และเดี๋ยวนี้เลยลูก
ก็ได้พะ
ฮะ
ฝ่าบาท
ยะค่ะเสด็จพ่อถ้าอย่างนั้นเสด็จพ่อตามกระหม่อมฉันมาก็แล้วกัน ไอ้เปียก
เพคะฝ่าบาท
ยังไงเนี่ยไปส่งข่าวให้เสด็จพี่รู้ก่อนว่าเสด็จพ่อมา
ได้
อย่าเพิ่งเสด็จพ่อเห็นพระพี่นางรัญญาเข้าใจไหมเพราะว่าพระคู่มั่นเสด็จพี่เข้ามาแล้ว
ได้เพคะเดี๋ยวผมฉันจะล่วงหน้าไป
สอนสิงห์มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ได้เลยเพคะ
ไม่มีอะไรพะยะค่ะถ้างั้นเสด็จพ่อตามกระหม่อมฉันมาได้เลยพะยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะพาไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์พะยะค่ะ
ฮะ ไปลูกไป ไหนอยู่ไหน ไปลูก
เดี๋ยวฝ่าบาท วัดทางนี้มันวนได้หรือเปล่า ไม่รู้บ้านนอกกูกลับทางเดิมแล้วกัน
ไป อีจัน
อีตี้
นี่โง่จริงๆทางนี้ก็ได้ลูก เขามีทางด่วนแล้วตรงนี้ไอ้บ้า
เอาสรุปลงได้กูวิ่งไปต่อ
เอาเขาลงได้เฮ้ยไม่ได้ เหตุการณ์ในท้องเรื่อง สาปซ่อนรักจะเป็นไปอย่างไร